สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำส้มตำ ไม่มีที่ ไม่มีที่นั่งจะให้ทำส้มตำ วันนี้ก็มาทำส้มตำตำซั่ว ก่อนอื่น ยังไม่ได้ปอกไว้ ปอกก่อน ปอกมะละกอก่อน ตำในครัวนี่แหละ ตำในครัวนี่แหละ พริกแห้ง สักร้อยเม็ด โกหกร้อยเม็ดนะโกหก พริกแห้งกระเทียม นะ กระเทียมตำแล้ว ฝีมือ ฝีมือ <coughs> เผ็ด เจ้า <coughs> โตมาเติ้ล มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ หยิบมา หยิบมามะเขือเทศ ตำในครัว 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 โอ้ย ผ้าถุงก็จะหลุด ปลาร้า ปลาร้านัวนัว ปลาร้าแซ่บแซ่บจ้ะ น้ำปลา อันนี้เป็น น้ำมะนาว คั้นเองกับมือ จ้ะ แซ่บๆด้วยกันจ้ะ อันนี้ปรุงรส ผงนัว ผงนัวค่ะ ผงนัว เนี่ย มะละกอสับ เครื่องบินไม่บินอะไรก็แพงหมดเลย สบายดีกันทุกคนนะคะ สบายดีค่ะ ยายโอก็สบายดี สบายดีทุกคนค่ะ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บเด้อ อืม อืมแซ่บๆ so แล้วก็ใส่ขนมจีนค่ะขนมจีนขนมจีนขนมจีนซื้อเอง โอ้ขนมจีนเยอะไป ติดไม้ติดมือ ตำซั่วค่ะตำซั่วเขมรตำซั่ว มีอะไรมากมีอะไรก็หยิบหยิบใส่ โซชิม อืมแซ่บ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 ดูแซ่บแซ่บด้วยกันค่ะแซ่บแซ่บด้วยกัน จานอยู่ไหนล่ะที่นี่จานคู่บารมีเซแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยวันหยุดอืมนะกินด้วยกันดีค่ะ มากินตำซั่วด้วยกันนะคะตำซั่วตำซั่วตำไม่ดีอืมเช่นเคย เช่นเคย กินอย่างเดียว สบายดีทุกคนนะคะยายโอก็สบายดี มากินส้มตำด้วยกันค่ะ สีส้มตำพองเคเนียเด้ออืม อร่อย อร่อยแซ่บๆจะไงจะไง มือล้างแล้วนะคะ มือล้างแล้ว ต้องรักษาความสะอาดค่ะตอนนี้ กินส้มตำด้วยกันค่ะ ทักทายพี่น้องทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดี หวังว่าทุกคนคงสบายดีมีเงินใช้วันนี้วันหวยออก อืม เผ็ดสะใจ เริ่มกินก็เริ่มเผ็ดเลย เริ่มกินก็เริ่มเผ็ด อืม หน้าดำคล้ำเครียด เขมรต้องดำค่ะ เขมรดำ พากินไปทั่วนะคะ คนอยู่เมืองนอกก็จะกินอาหารเมืองไทย คนอยู่เมืองไทยก็จะกินอาหารเมืองนอก กินตำซั่วด้วยกันค่ะ กินตำซั่ว แซ่บแซ่บ อากาศที่นี่วันนี้น่านอน ขมุกขมัว อืม ชอบติดปาก มากินตำซั่วแซ่บๆกับ กับเขมรสวยๆด้วยกันจ้า เขมรสวย สวยไปอยู่ที่ไหนหมดก็ไม่รู้ สวยใครสวยมันค่ะ สวยไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้ สวยไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้ สวยใครสวยมัน อันนี้ถั่วแปบ ถั่วแปบ ถั่วแปบบ้านเราอ่ะ เผ็ดหลาย เผ็ดหลายพี่น้อง มากินตำซั่วมั่วๆด้วยกันค่ะ ทำไม่เป็นหรอกมั่วๆ อยากกินก็ทำ มีอะไรก็ใส่ๆ แต่ก็อร่อย เห็นแต่หัวล้าน ล้านแต่หัวค่ะ ไม่มีสักล้าน อร่อย อร่อย ไม่เผ็ดก็ไม่สะใจ กินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกัน มากินด้วยตา ยายโอชวนกินมา อย่าลืมปักตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายโอด้วยนะ อย่าลืมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ใบมะกรูดว่าเขมรสวยๆอยู่ตรงนี้ กี่กระทะกี่ละอ่อน หืมนะกินทาบรอแม่น่ะ เบอร์มนึกบรมคือคือจะบานประได หรืออ่อให้บานบานประดอยเนา เมียน่ะ สวยเลอะเทอะ สวยเลอะเทอะสวยในกินในจินตนาการ โอ้ยพูดผิดพูดถูก ไทยก็ไม่แข็งแรง พูดอะไรก็ผิดผิดถึกถึก ภาษาก็มั่วๆ มาเด้อบอกฮบพองเนี่ย เผ็ดเผ็ด ยังจับไม่ได้ว่ากล้องอยู่ตรงไหนเลยมองซ้ายมองขวากล้องอยู่ตรงไหนเนาะ สวยเพราะใส่แว่นนี่แหละเลยมองเห็นความสวยตัวเองถ้าไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นความสวย เขมรสวยๆมีที่ไหน เจ้าแมลงวัน อย่าลืมกดติดตามยายโอด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามยายโอด้วย ยายโอน่าสงสารมากเลยวันๆกินกินแต่กับข้าวแบบเนี้ย ข้าวหน้ารวย <laughs> โชคดีกันทุกคนนะคะ โชคดีค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ